สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูป่านนะคะ ซึ่งครูป่านนะคะสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะมีสถานการณ์โควิดนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะให้กับนักเรียนก็แล้วกันเนาะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าในภาษาไทยมีคำอยู่กี่ชนิดคะ ทราบไหมคะ อ่าบางคนก็ทราบแล้วแต่บางคนก็ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ อ่ะงั้นเราก็จะมาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ ในภาษาไทยของเรานั้นนะคะมีคำอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะดังนี้นะคะอ่ะไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนผังนะคะชนิดของคำนะคะนักเรียนจะเห็นว่าในชนิดของคำในภาษาไทยอย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วข้างต้นนะคะว่ามีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะชนิดแรกก็คือคำนามชนิดที่สองคำสรรพนามนะคะแล้วก็สามคำกริยาสี่คำวิเศษห้าคำบุพบทหกคำสันธานและเจ็ดคำอุทานนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนในส่วนของคำนามให้ก่อนนะคะว่าคำนามนั้น คือคำอะไรหมายถึงอะไรแล้วก็คำนามแบ่งออกเป็นกี่ชนิดหน้าที่ของมันใช้ยังไงนะคะเราจะไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวคุณครูขอถามก่อนนะคะอ่ะอันนี้ เรียกว่าอะไรคะ อ่ะปากกานะคะถูกต้องค่ะใช่แล้วมันคือปากกานะคะอ่ะอันนี้ล่ะ อันนี้นะคะเรียกว่า อ่าดินสอใช่แล้วค่ะมันเรียกว่าดินสอนะคะอ่าอันนี้ล่ะ อันนี้ กระดาษใช่ไหมคะอ่ามันเรียกว่ากระดาษนะคะสิ่งของเหล่านี้แหละสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดนี่แหละล้วนแล้วแต่เป็นคำนามนะคะอ้าวทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นคำนามนักเรียนก็จะได้รู้กันนะคะว่าคำนามมันหมายถึงอะไร นะคะ คำนามนะคะคำนามก็คือคำสำหรับเรียกคนพืชสัตว์แล้วก็สิ่งของนะคะและสถานที่ต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตสิ่งที่มีรูปปรากฏและสิ่งที่ไม่มีรูปปรากฏนะคะอันนี้คือความหมายของคำนามนะคะ ซึ่งคำนามนั้นก็จะแบ่งได้ทั้งหมดห้าชนิดนะคะดังที่คุณครูฉายขึ้นให้นักเรียนดูนะคะใครมีสมุดก็นำขึ้นมาจดได้เลยนะคะ ในห้าชนิดนี้นะคะหนึ่งก็คือคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าสามัญนามนะคะ ต่อมาชนิดที่สองนะคะคือคำนามชี้เฉพาะ เรียกอีกอย่างว่าวิสามัญนามนะคะ ต่อมาชนิดที่สามนะคะ ชนิดที่สามก็คือคำนามที่บอกลักษณะ ของนาม มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าลักษณะนาม สี่นะคะคำนามรวมหมู่หรือสมุหนามนะคะห้าชนิดสุดท้ายนะคะก็คือคำนามที่แสดงอาการต่างๆหรืออาการละนามนะคะ อ้าวเราก็ได้รู้เกี่ยวกับความหมายของคำนามแล้วก็ชนิดของคำนามกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงลึกลงไปในรายละเอียดว่าคำนามแต่ละชนิดที่บอกว่ามันชี้เฉพาะมันไม่ชี้เฉพาะมันบอกหมู่มันบอกลักษณะนั้นมันเป็นยังไงนะคะ ก็ไปเริ่มกันที่ชนิดแรกเลยนะคะ ชนิดแรกที่บอกไปยังจำได้ไหมอะไรเอ่ย คำนามไม่ชี้เฉพาะหรือสามัญนามใช่ไหมคะ อ้าวชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นนามที่ไม่ชี้เฉพาะ ตัวอย่างเช่นคำว่า โรงเรียนนะคะ โรงเรียน ทำไมถึงบอกว่าไม่ชี้เฉพาะอ่ะนักเรียนลองนึกภาพตามคุณครูนะคะ คำว่าโรงเรียนในประเทศไทยมีเยอะไหม เอาเฉพาะในประเทศเราก่อน เยอะใช่ไหมคะ แต่ละโรงเรียนมันก็จะมีชื่อย่อยๆย่อยๆของมันลงไป แต่เขาบอกมาแค่ว่ามันเป็น โรงเรียน ดังนั้นไม่รู้โรงเรียนอะไร มันจึงเป็นนามที่ไม่ชี้เฉพาะ นะคะอ้าวอีกสักตัวอย่างเผื่อบางคนยังงงอยู่นะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าอะไรอีกอ่ะ อ่ะโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลก็มีเยอะแยะมากมายอีกเหมือนกันในประเทศเรานะคะ เขาก็บอกมาแค่ว่าเป็นโรงพยาบาลเป็นสถานที่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลนั้นมีชื่อว่าอะไรใช่ไหมคะ บอกมาแค่เป็นโรงพยาบาล ดังนั้น นี่แหละมันเรียกว่านามไม่ชี้เฉพาะ เพราะว่ามันไม่มีชื่อ นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมากันที่คำนามชี้เฉพาะหรือวิสามัญนาม นะคะ ชื่อก็บอกอีกเหมือนกันว่าชี้เฉพาะ ดังนั้น เอาตัวอย่างเดิมนะคะ เมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างนามไม่ชี้เฉพาะไปว่าโรงเรียนใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะเพิ่มชื่อให้มันเป็น โรงเรียนวัดบ้านโคกพระ อ่า อันนี้มีชื่อแล้วนะคะ อันที่เราใส่ชื่อให้มันนี่แหละ มันมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยที่เดียวในโลกนะคะ มันจึงเป็นคำนามชี้เฉพาะที่เฉพาะเจาะจงลงไป นะคะ โรงพยาบาลอีกเหมือนเดิมอ่ะ โรงพยาบาลถ้าเป็นโรงพยาบาลเฉยๆมันจะเป็นสามัญนาม คือนามที่ไม่ชี้เฉพาะ แต่ถ้าคุณครูใส่ชื่อให้มันเป็นโรงพยาบาลบัวใหญ่ มันจะเป็นคำนามชี้เฉพาะทันทีนะคะ เพราะว่ามันมีชื่อแล้ว แล้วก็มีที่เดียวในโลก คือเราเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ พอจะนึกภาพออกไหม อ่า สรุป ง่ายๆนะคะ นามชี้เฉพาะกับนามไม่ชี้เฉพาะเนี่ย ถ้าไม่ชี้เฉพาะมันจะไม่มีชื่อ จะเป็นอะไรที่ทั่วๆไป โรงเรียน โรงพัก โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ทั่วๆไป เป็นสถานที่ทั่วๆไป เป็นสิ่งของทั่วๆไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใส่ชื่อ ใส่ความเป็นเจ้าของให้มันนะคะ มันจะเป็น คำนามที่ชี้เฉพาะลงไปทันที นะคะ อ้าว ทีนี้มาต่อกันที่ชนิดที่สามของคำนามนะคะ ชนิดที่สามของคำนามก็คือ อะไรคะ อ่า ลักษณะนามนะคะ ลักษณะนามหรือเป็นนามบอกลักษณะนั่นแหละ อ้าว ยังจำกันได้ไหมที่ยกตัวอย่างไป เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปในช่วงแรกนะคะ อันนี้คือปากกานะคะ ปากกามันมีลักษณะนามว่าอะไรคะ อ่า ปากกานะคะ ลักษณะนามของมันก็คือ ด้ามนะคะ ปากกาหนึ่งด้าม ปากกาสองด้าม ปากกาสามด้าม ก็ว่ากันไปนะคะ คำว่าด้ามนี่แหละเป็นลักษณะนามของปากกานะคะ อันนี้ คือ ดินสอ ใช่ไหมคะ ดินสอมีลักษณะนามว่าอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครทราบ อ่า ลักษณะนามของมันก็คือแท่งนะคะ ไม่ใช่ด้ามนะ อย่าสับสนนะคะ ดินสอมีลักษณะนามเป็นแท่งนะคะ คำว่าแท่งนี่แหละ คือลักษณะนาม ของดินสอ อะไรอีก อ่ะ พัดลม หนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นลักษณะนามของพัดลม แห แหหนึ่งอะไร แหหนึ่งดาง แหหนึ่งอัน แหหนึ่งผืน แหหนึ่งปาก อ่ะตอบคุณครูมา แหหนึ่งอะไรคะ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกใครจะตอบได้ อ้าว แหนะคะ ไม่ใช่ดาง ไม่ใช่ผืน ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น นักเรียนจำไว้เลยนะคะ อันนี้ชอบออกข้อสอบมาก แหหนึ่งปากนะคะ ลักษณะนามของแหก็คือคำว่าปากนะคะ ต่อมาอะไรอีกที่เขาชอบเอามาออกข้อสอบ คำลักษณะนามนี้ชอบเอามาออกข้อสอบเยอะมากนะคะ เป็นข้อที่เราควรจะได้คะแนน แต่ว่า นักเรียนเคยชินกับ ที่เราเรียกใช้กันผิดๆไงคะอ่ะอย่างเช่นคำว่า งาช้างอ่ะงาช้าง นักเรียนบางคนไปตอบงาช้างเป็นงา งาช้างเป็นงวง อะไรก็ไม่รู้นะคะ มันไม่ใช่นะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ นักเรียนอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่วันนี้นักเรียนจะได้ยินนะคะ งาช้างเป็น กิ่งนะคะสองสองข้างนะ อ่ะสองหนึ่งข้างนะคือหนึ่งกิ่ง นะคะ ลักษณะนามของงาช้างจึงเป็น กิ่งนะคะจำไว้เลยนะจำไว้เลยได้ลักษณะนามไปหลายข้อแล้วอะไรอีก อ่ะหนังสือหนังสือนักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะนี่หนังสือหนังสือหนังสือรู้อยู่แล้วนะคะว่ามัน มีลักษณะนามเป็นอะไรลักษณะนามของหนังสือเป็น เล่มนะคะเป็นเล่ม ต่อมาอ่ะ ฟุตบอลฟุตบอลลักษณะนามเป็นอะไรคะ อ่าเป็นลูกนะคะเป็นลูกนะคะคำเหล่านี้แหละเขาเรียกว่า คำลักษณะนามนะคะ ต่อมานะคะมาที่นามบอกหมวดหมู่หรือเรียกอีกอย่างว่าสมุหนาม สมุหนามนะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีสมุหนามเป็นยังไงชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นนามบอกหมวดหมู่มันก็จะคล้ายๆกับคำนามเอ้ยขอโทษค่ะคล้ายๆกับคำลักษณะนามนะคะแต่ ถ้าเป็นสมุหนามมันจะบอก หมวดหมู่ที่มันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเป็นพวกนะคะตัวอย่างเช่น อ่ะ ฝูงผึ้ง นะคะฝูงฝูงผึ้ง เราก็จะบอกว่าผึ้งหนึ่งฝูงคำว่าฝูงตัวนี้เป็น สมุหนามนะคะเพราะว่ามันบอกหมวดหมู่แล้วก็อย่างเช่น ฝูงช้างอ่ะฝูงช้าง ฝูงช้างมีสมุหนามว่าอะไรคะ อ่ะ บางคนไม่ทราบนะคะช้างหนึ่งโขลงนะคะเขาไม่ได้เรียกว่าฝูงนะคะที่มันมีหลายๆตัวนะคะช้างเขาเรียกว่าหนึ่งโขลงนะคะสระโอขอไข่ลอลิงงองูนะคะช้างหนึ่งโขลงนะคะ อ่ะต่อไปอีก อย่างเช่น อ่ะ ห้องเรียน ของนักเรียน หนึ่งห้องนะคะมีจำนวนอยู่สี่สิบคน นะคะเขาก็จะเรียกว่าห้องเรียนหนึ่งหมู่ใช่ไหมคะซึ่งในหมู่เรียนนั้นมีทั้งหมดสี่สิบคนคำว่าหมู่นี่แหละเป็นสมุหนามเพราะว่ามันบอกหมวดหมู่ นะคะ คล้ายๆไหมคล้ายลักษณะนามไหมคล้ายกันเลยนะคะแต่ต่างกันที่ ถ้าเป็นลักษณะนามมันจะบอกแค่หนึ่งชิ้นหรือชิ้นเดียว หรือสองชิ้นแค่นั้นนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นจำนวนมาก เป็นอะไรที่เป็นกลุ่ม อย่างเช่นผึ้ง ฝูงช้าง จำนวนนักเรียนหนึ่งห้อง อย่างนี้นะคะ มันจะใช้สมุหนาม ก็คือบอกหมวดหมู่ บอกกลุ่ม บอกก้อนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ มาที่ชนิดสุดท้ายของเรานะคะ ชนิดสุดท้ายก็คือคำนามที่แสดงอาการนะคะ หรือเรียกว่าอาการนาม ใช่ไหมคะ อาการนามเป็นยังไงอ่ะ นักเรียนจำง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นอาการนาม มันจะมีคำว่าการกับคำว่าความเติมหน้าประโยคนะคะ ส่วนมากคำว่าการกับความนี้ มันจะนำหน้าคำกริยานะคะ หรือคำวิเศษนะคะ เพื่อที่จะแสดงอาการต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่า อ่า ตัวอย่างเช่น ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเนี่ยเป็นคำอะไรคะ กริยาใช่ไหม ออกกำลังกายเป็นคำกริยา แต่เราเอาคำว่าการมาเติมหน้าคำว่าออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกาย ดังนั้นเมื่อเติมคำว่าการลงไปข้างหน้า จากจากเดิมคำว่าออกกำลังกายที่มันเป็นคำกริยาอยู่เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปทันที จะมาเป็นคำนามทันที ซึ่งก็อยู่ในนามชนิดที่ว่าอาการนามนะคะ การออกกำลังกายจึงเป็นคำนามไม่ใช่คำกริยา เพราะว่าเราเติมคำว่าการหน้าออกกำลังกายนะคะ งงไหม ไม่งงนะ ไม่สับสนนะ ต่อไป อะไรอีก ทำอาหาร อ่ะ ยกตัวอย่างทำอาหารเหมือนเดิม ทำอาหาร ถ้าเดิม ทำอาหารเฉยๆเนี่ย เป็นการแสดงใช่ไหม เป็นการทำอาหาร มันจึงเป็นคำกริยา แต่ อ่ะ ครูเติมคำว่าการ ลงไปหน้าคำว่าทำอาหาร เป็นคำว่าการทำอาหาร อ่ะ เมื่อเติมคำว่าการลงไปเช่นเดิมนะคะ เติมการหน้าคำกริยา ดังนั้นคำกริยาคำนี้จะเปลี่ยนมาเป็นคำนามทันทีนะคะ แล้วก็เป็นคำนามชนิดที่อยู่ในอาการนาม คือนามบอกอาการนะคะ ต่อมาอ่ะคำว่าความบ้าง ยกตัวอย่างคำว่าความบ้าง อย่างเช่น อ่ะฝันกำลังกำลังนอนเลยหลับฝันดีเลยนะคะ ฝันถ้าฝันเฉยๆก็เป็นกริยาอีกเหมือนเดิม แล้วถ้าเติมคำว่าความลงไปเป็นความฝัน อันนี้จะเปลี่ยนจากกริยามาเป็นนามทันทีนะคะ ก็คือคำว่าความฝันนะคะ เป็นนามบอกอาการนะคะอ่ายกตัวอย่างคำวิเศษบ้าง อย่างเช่นคำว่าแห้งแล้งอ่าแห้งแล้งเป็นคำวิเศษใช่ไหมคะ แต่คุณครูเติมคำว่าความลงไป ความบวกแห้งแล้ง เท่ากับคำว่าความแห้งแล้งนะคะ นักเรียนจินตนาการตามคุณครูนะคะ ความแห้งแล้งอ่ะเมื่อเติมคำว่าความลงไปหน้าคำวิเศษ ก็เป็นไงคะ จากคำวิเศษเปลี่ยนมาเป็นคำนามนะคะ จากวิเศษเปลี่ยนมาเป็นนามเติมคำกริยา และคำวิเศษที่มีคำว่าการกับคำว่าความเติมข้างหน้า จะเปลี่ยนมาเป็นคำนามทันทีนะคะอ่าเราก็เดินทางมาถึงคำชนิดสุดท้ายแล้วเนาะ ชนิดสุดท้ายของคำนามแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพอแค่คำนามก่อน เดี๋ยววันต่อไปจะมาพูดเรื่องคำสรรพนามให้จนครบเจ็ดชนิดนะคะ รอติดตามกันได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อจะได้ไม่ลืมในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะอ่ะบ๊ายบาย